สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ทุกท่าน สาระที่สำคัญของหนังสือเรียน Get Involved ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 บทที่ 1 นะคะ จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานส่วนบุคคล เป็นการเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับโครงสร้างประโยคนะคะ โดยเฉพาะคำที่เกี่ยวกับประเทศสัญชาติเชื้อชาติ นอกจากนี้ด้านหลังของหนังสือนะคะจะมีกิจกรรมเสริมนะคะที่เกี่ยวกับแต่ละบทนะคะ เช่น Grammar Bootcamp Pronunciation แล้วก็ Project Planner เรามาดูรายละเอียดที่สำคัญของบทที่ 1 กันนะคะ ในบทที่ 1 จะมีชื่อเรื่องว่า Our World นะคะ ในบทนี้เนี่ยเราจะเน้นนะคะในเรื่องเกี่ยวกับความแตกต่างของแต่ละประเทศ คุณครูอาจจะเริ่มจากการเขียนชื่อประเทศบนกระดานให้นักเรียนได้รู้จักก่อนเป็นการปูพื้นฐานนะคะ ถ้าดูในหน้า 12 13 จะเป็นเนื้อหาที่สำคัญและเป็นไฮไลท์ที่เอามาถามนักเรียนเพื่อแสดงให้เห็นถึงความแตกต่าง เช่น ฮอลลีวูดใช่ไหมคะ เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมภาพยนตร์ Paper ก็คือกระดาษ จากตัวอย่างในหนังสือจะเห็นว่าชาวจีนนะคะ เมื่อประมาณ 2,000 ปีที่แล้วใช้เปลือกไม้ เยื่อไม้ เศษผ้าแช่น้ำนะคะ เอามาทำเป็นกระดาษ หรือเชอร์ล็อกโฮมนะคะ เป็นนวนิยายสืบสวนสอบสวนที่มีชื่อเสียงและเป็นเอามาทำเป็นหนังเป็นภาพยนตร์ นักเรียนก็จะได้เริ่มเห็นความแตกต่างและความน่าสนใจของแต่ละประเทศ กิจกรรมที่ 8 นะคะ ในหน้าที่ 13 จะเป็นการดูวิดีโอคลิปนะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ถามเกี่ยวกับประเทศที่น่าสนใจที่นักเรียนอยากจะเล่าหรืออยากจะแลกเปลี่ยน โดยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะพูดถึง 3 ประเทศ 3 ประเทศที่น่าสนใจนะคะ ก็คือเป็นประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะ จะมีเรื่องของประเทศญี่ปุ่น มีเรื่องของประเทศแอฟริกา แล้วก็ประเทศออสเตรเลียนะคะ จะอยู่ในกิจกรรมที่ 9 นะคะ ซึ่งเป็นการดูวิดีโอคลิปสำหรับกิจกรรมที่ 10 นะคะ ก็จะเป็นการจับคู่สนทนาแล้วก็พูดคุยนะคะ เกี่ยวกับประเทศที่น่าสนใจที่นักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ หน้าที่ 14-15 จะเป็นส่วนของ Reading and Critical Thinking โดยในหน้านี้นะคะจะมี Sub Skill ที่สำคัญคือคำแนะนำในการอ่านข้อเขียนหรือบทความ คุณครูอาจจะแนะนำให้นักเรียนกวาดตามองข้อเขียนนั้นก่อนว่าเป็นข้อเขียนประเภทใด สังเกตจากกระดาษที่สังเกตจากข้อความที่พาดหัว หัวข้อย่อยนะคะ แล้วก็รูปแบบของข้อเขียนเพื่อให้อ่านได้รวดเร็ว แล้วก็เข้าใจได้ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะข้อมูลด้านภาษาและวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับประเทศ The Netherlands ก็น่าสนใจ คุณครูอาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าประเทศ The Netherlands เนี่ยบางทีเราก็เรียกว่าประเทศฮอลแลนด์นะคะ หรือบางทีเราก็เรียกเขาว่าชาวดัตช์และสิ่งที่น่าสนใจก็คือวัยรุ่นชาวดัตช์เนี่ยมีความสุขมากกว่าเด็กวัยรุ่นจากอีกหลายประเทศ เรื่องนี้อาจจะทำให้นักเรียนสนใจว่าเป็นเพราะอะไรทำไมนะคะเด็กวัยรุ่นชาวดัตช์ถึงมีความสุขมากกว่า อันนี้ก็จะกระตุ้นให้นักเรียนอยากจะอ่านและก็อยากจะค้นคว้าเพิ่มเติมได้มากขึ้นค่ะ ในหน้าที่ 16 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ grammar จะเห็นได้เลยว่าเราจะขึ้นที่การใช้ verb to be นะคะ โดยเป็นรูปย่อนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำที่พิมพ์ด้วยตัวสีฟ้าไปเติมลงในตารางให้ถูกต้อง โดยเราจะสังเกตนะคะว่าการใช้รูปย่อของ be นะคะ หรือ verb to be เนี่ย เราจะใช้ในภาษาพูด และใช้ในการเขียนแบบไม่เป็นทางการเท่านั้น นอกจากนี้นะคะ เรายังพูดถึงการใช้ verb to be ในรูปปฏิเสธ negative ให้นักเรียนทำวิธีเดียวกันนะคะ โดยเลือกคำที่พิมพ์ด้วยตัวสีฟ้าไปเติมลงในตารางให้ถูกต้อง และเพื่อเสริมเติมความเข้าใจ คุณครูอาจจะให้นักเรียนศึกษา Quick Review นะคะ ในหัวข้อ Grammar ทั้งในด้านของ be affirmative และ be negative อยู่ในหน้า 21 นะคะ คุณครูสามารถให้นักเรียนเนี่ยสรุปโครงสร้างภาษาและหลักการนำไปใช้ได้ สำหรับในหน้าที่ 17 จะเป็นเรื่อง vocabulary and listening นะคะ เนื้อหาที่สำคัญในหน้านี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการใช้ adjective เพื่อที่จะอธิบายสถานที่ โดยคุณครูอาจจะให้นักเรียนสังเกตวิธีการใช้คำ adjective ส่วนใหญ่แล้วนะคะ adjective จะวางไว้ด้านหน้านะคะของคำที่ต้องการที่จะขยาย ตัวอย่างนะคะ he has black hair ใช่ไหมคะ adjective ก็คือคำว่า black เขามีผมสีดำ เราก็จะวางไว้ด้านหน้าของคำที่จะขยาย เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่เด่นๆนะคะของหน้าที่ 17 คือการใช้คำ adjective เพื่อขยายคำนามนะคะ ว่าจะมีวิธีการใช้อย่างไร นอกจากนี้นะคะจะมีในเรื่องของการฟังนะคะในหัวข้อ a phone conversation บทสนทนาทางโทรศัพท์ คุณครูให้นักเรียนฝึกฟังบทสนทนานะคะ โดยดู sub skill โดยการให้นักเรียนเนี่ยลองสังเกตว่าถ้าเราจะต้องฟังบทสนทนาทางโทรศัพท์ อย่างน้อยก็จะต้องมีคนสองคนพูดคุยกัน แล้วก็อาจจะต้องสังเกตหัวข้อที่กำลังคุยนะคะ ว่าจะมีคำศัพท์อะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง ในการฟังก็จะช่วยทำให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ Grammar ในหน้าที่ 18 นะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของ verb to be อีกเหมือนกัน โดยมองในแง่ของการตั้งประโยคคำถามและการตอบแบบสั้นๆ คุณครูอาจให้นักเรียนอ่านคำสั่งของกิจกรรม และอ่านประโยคคำถามและคำตอบในรูปย่อนะคะ ที่อยู่ในกรอบสีขาวในหนังสือหน้า 18 กิจกรรมที่ 1 โดยให้นักเรียนสังเกตตำแหน่งของประธานและกริยาในประโยค ว่าเวลาที่เราตั้งคำถาม และเวลาที่เราตอบเราจะมีการสลับประธานกริยาอย่างไรนะคะ นอกจากนี้นะคะในกิจกรรมที่2เนี่ยนักเรียนจะต้องเรียงลำดับคำในแต่ละข้อให้เป็นประโยคที่ถูกต้องสมบูรณ์ ก็จะทำให้เข้าใจตำแหน่งของประธานกริยาได้มากขึ้นสำหรับในกิจกรรมที่ 6 นะคะที่เขียนว่า grammar round up ตรงนี้เนี่ยเราจะให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็คุณครูอาจจะตั้งคำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจเพิ่มเติม ในหน้าที่ 19 จะเป็นเรื่องของ real world speaking นะคะ โดยให้นักเรียนดูวิดีโอและภายใต้หัวข้อนะคะ meeting new people กิจกรรมที่นักเรียนจะทำนะคะ ก็จะเป็นการสนทนาแลกเปลี่ยนระหว่างนักเรียนสองคนที่อยู่ในโรงเรียน คุณครูอาจจะถามว่าทำไมจึงคิดว่าเด็กสองคนนี้เนี่ยอยู่โรงเรียนเดียวกัน และอาจจะมีการฝึกออกเสียงตามนะคะ โดยเฉพาะ key phrases วลีที่สำคัญนะคะ ที่ได้จากการรับชมวิดีโออาจจะต้องมีการนำมาเขียนตอบในกิจกรรมที่ 3 นะคะ ในทักษะที่ใช้นะคะที่อยู่ในกิจกรรมที่ 4 จะมีอยู่ 4 ทักษะ อันแรกคือการ think ให้นักเรียนแต่ละคนคิดข้อมูลส่วนตัวของตัวเอง prepare ให้นักเรียนทำกิจกรรมโดยจับคู่ สมมุติสถานการณ์ว่านักเรียนได้พบนักเรียนที่ย้ายมาใหม่ในโรงเรียนนะคะ เราจะเตรียมบทสนทนาอย่างไร practice ให้แต่ละคู่นะคะ สนทนาโดยใช้บทที่เตรียมไว้แล้วก็ perform โดยให้นักเรียนทำความเข้าใจคำถามในแต่ละหัวข้อและให้เพื่อนนะคะ ให้คำแนะนำผลัดกันพูด ผลัดกันสนทนาในกลุ่ม แล้วก็ประเมินคำถามคำตอบนะคะ หน้าที่ 20 และ 21 จะอยู่ในหัวข้อ writing นะคะ โดยกิจกรรมที่เราเห็นในหนังสือนะคะ จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับ Keypal Keypal เนี่ยอธิบายง่ายๆ ก็คล้ายๆกับเพื่อนทางจดหมาย แต่เราเปลี่ยนไปเขียนทางอีเมลแทน เพราะปัจจุบันนี้เราใช้อีเมลมากกว่าจดหมาย วัตถุประสงค์ก็ไม่ต่างกันนะคะ ก็คือเป็นวิธีการติดต่อสื่อสารนะคะ โดยแลกเปลี่ยนความรู้วัฒนธรรมจากเพื่อนๆที่อยู่หลากหลายประเทศ สิ่งที่นักเรียนจะได้ก็คือการฝึกทักษะทางภาษาเพื่อการสื่อสาร กิจกรรมที่คุณครูอาจจะเน้นนะคะ ก็คือเรื่องของ sub skill ในที่นี้เราจะพูดถึง capital letters นะคะ คือการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ ในภาษาอังกฤษเนี่ยการเขียนเป็นเรื่องสำคัญมาก โดยเฉพาะคำแรกที่ขึ้นต้นประโยค ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เราจะใช้กับสรรพนาม I นะคะ ก็คือการแทนตัวเองใช่ไหมคะ I แล้วก็ชื่อประเทศนะคะ อาจจะเป็นชื่อเกาะ เช่นเกาะฮอนชูในประเทศญี่ปุ่นก็ใช้ตัว capital นะคะ หรือหมู่เกาะของประเทศสเปนนะคะ The Canary Island นะคะ นอกจากนี้นะคะ ชื่อนะคะคำนำหน้าชื่อนะคะ Mr. Miss Mrs. นะคะ ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด ในการเขียนนะคะ ในกิจกรรมที่ 6 เราจะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อที่สำคัญนะคะ ใน Skill Boost นะคะ ก็คือการ think ก่อนจะเขียนเราจะต้องมีการคิดคำศัพท์นะคะ คุณครูอาจจะเขียนคำศัพท์ที่สำคัญไว้บนกระดาน prepare นะคะ อาจจะให้ข้อมูลสั้นๆ เช่น เราจะเขียนเกี่ยวกับนักร้องหรือกีฬาที่เราชอบความสนใจต่างๆ อาจจะมีการทบทวน adjective นะคะ ที่อธิบายขยายคำนาม write ในขั้นตอนของการเขียนอาจจะเขียนแค่ 2-3 ย่อหน้านะคะ ใช้สำนวนที่ได้เรียนมาแล้ว เช็คนะคะ ก็คือตรวจทานนะคะว่าสิ่งที่เราเขียนถูกต้องหรือเปล่า ทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับการเขียน กิจกรรมสุดท้ายในบทที่ 1 นะคะ หรือโปรเจกต์ในหน้า 22-23 จะเป็นเรื่องของการทำโปรเจกต์ของนักเรียน โดยกลับไปที่คำถามแรกนะคะ What do you think? How are countries different? คุณคิดว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้แต่ละประเทศแตกต่างกันนะคะ โดยคุณครูอาจจะมอบหมายงานนะคะ แยกออกเป็นแต่ละกิจกรรม Step ที่1นะคะที่เรียกว่าเป็นการคิดนะคะ เราอาจจะให้นักเรียนดูโปสเตอร์เกี่ยวกับประเทศคาโลเบียที่อยู่ในหนังสือที่เป็นตัวอย่าง แล้วก็ให้นักเรียนดูรูปแบบของโปสเตอร์นะคะ ว่าการทำโปสเตอร์เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง step ที่ 2 ให้นักเรียนวางแผนอาจจะเป็นงานกลุ่มนะคะ 3-5 คนให้ช่วยกันนะคะ เลือก แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์ ระดมสมองเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ ของประเทศที่นักเรียนต้องการที่จะนำเสนอ ขั้นตอนที่ 3 หรือการ create นะคะ นักเรียนก็จะต้องเตรียมข้อมูล บรรยายภาพและรูปประกอบนะคะ อาจจะแนะนำให้นักเรียนเนี่ยไปดูนะคะในหน้า 130 ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะมีในสไลด์ด้วยนะคะ ว่า วิธีการหรือเทคนิคในการนำเสนองานเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนองานของตัวเองก็คือใน step ที่ 4 present ด้านหลังของหนังสือนะคะจะมี Grammar Bootcamp ของทุกบท ซึ่งจริงๆแล้วจะมีของ Starter Unit แล้วก็ Review Unit ด้วยสำหรับในบทที่ 1 นะคะ ที่เราได้กล่าวไปแล้วว่าเราพูดถึง verb to be นะคะ ทั้งในรูปบอกเล่าและปฏิเสธ ก็จะมี ตัวอย่างนะคะ และแบบฝึกหัด grammar ให้นักเรียนได้ฝึกนะคะ จริงๆจะอยู่ในหน้า 117 118 นะคะสองหน้าต่อกัน ตั้งแต่หน้า 128 129 นะคะ จะเป็น pronunciation แยกแต่ละบท พยายามให้นักเรียนได้ฝึกฟังนะคะ จะมีการออกเสียงตามนะคะ วิธีการ stress คำ โดยเรามี audio ให้ด้วยนะคะ คุณครูสามารถที่จะเปิด sound audio แล้วก็กลับไปดูที่ในหน้า 128 นะคะ ซึ่งเป็นของบทที่ 1 ค่ะ Project Planner ในหน้า 130 จะสอดคล้องกับหัวข้อในหนังสือบทที่ 1 นะคะ ที่เกี่ยวกับ How are country different ที่เราพูดถึงกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนนำเสนอโปสเตอร์ประเทศ โดยดูจากตัวอย่างในหนังสือสำหรับ Graphic Organizer ที่นักเรียนได้เห็นนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการทำโปสเตอร์ ก็จะมีในเรื่องของการจัดเตรียมนะคะ การค้นหา Material การวางแผน การนำเสนอทั้งหมดนี้ก็จะสอดคล้องกับกิจกรรมสุดท้ายของบทที่ 1 ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสาระที่สำคัญของหนังสือ Get Involved ระดับม.1 บทที่ 1 ค่ะ